อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ เมนูโปรดในดวงใจ แกงแบบบ้านๆ รสชาติเปรี้ยวหอมกลมกล่อม น้ำแกงเข้มข้นหอมมัน กินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อย ราดขนมจีนก็เด็ด ทำกินเองก็ได้ ทำขายก็ดี แบบนี้แล้วอย่ารอช้าไปเริ่มทำกันเลย นำใบมะกรูดมาฉีกเอาแกนกลางออก เอาแต่ใบ นำหน่อไม้ที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำ ต่อไปขั้นตอนการทำแกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ ตั้งกระทะเปิดไฟ ใส่กะทิลงไป ให้หัวกะทิเดือดๆเลย จากนั้นก็ใส่เครื่องแกง คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่กะปิ คนคลุกเคล้าให้กะปิละลาย จากนั้นก็ใส่ไก่ คนคลุกเคล้าให้ไก่สุก ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 4 ช้อนโต๊ะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ใส่หน่อไม้ลงไป ใส่ใบมะกรูด จากนั้นคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อทุกอย่างเดือดสุก ชิมรสชาติโอเคแล้วปิดเตาได้เลย นำมาจัดใส่ถ้วย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ กับเมนู แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ แกงแบบบ้านๆ น้ำแกงเข้มข้น หอมมัน กลมกล่อม รสชาติอร่อย ใครกินก็ติดใจ ลองทำตามกันดูนะ